กระทรวงต่างประเทศสรุป 5 ประเด็นไทยให้การต่อศาลโลก ยันปฏิบัติตามคำพิพากษา ชี้ไม่มีเหตุต้องตีความ งัดหลักฐานเด็ดสมเด็จสีหนุเสด็จขึ้นปราสาทพระวิหารปี 2506 แพทย์สุดยื้อหลังน้องเอ๋ยสิ้นลมอย่างสงบ ขณะพ่อร่ำไห้วอนโรงเรียนดูแลความปลอดภัยเด็กด้านตำรวจจ่อเพิ่มข้อหาผู้บริหารครูผู้ช่วยและโชเฟอร์รถตู้แล้ว คนแห่ซื้อทองแน่นเยาวราชไปเข้าคิวก่อนร้านเปิดจนทองแท่งขาดตลาดหลังราคาทองในประเทศร่วงลง 2,300 บาท เคี่ยวข่าวให้ข้น ค้นข่าวให้เข้มกับข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในวันนี้นะครับประเด็นใหญ่ๆทั้งสิ้นนะครับเหมือนเดิมแต่ก็ประเด็นเรื่องของปากท้องก่อนนะฮะเรื่องของทรัพย์สินอันมีค่าอย่างหนึ่งในบ้านเรา
ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้เป็นวันทำการวันแรกนะครับก็ทำให้หลายคนที่คาดว่าร้านทองนั้นจะต้องเจอกับคลื่นมหาชนที่จะเข้าไปซื้อทองนะครับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งและก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะพอเปิดตลาดมาวันนี้นะครับทองก็ปรับลดลงไปทันที
ครับ
2,350 บาทจากเมื่อวันศุกร์นะครับทำให้ราคาทองเริ่มต้นขายวันนี้นะฮะทองคำแท่งนะครับก็อยู่ที่รับซื้อนะฮะ
ครับ
1,800 1,800 18,900 ขายออก 19,000 ทองรูปพรรณนะครับรับซื้อ 18,630 ขายออก 19,400 นะครับ
ครับ
แล้วก็ระหว่างวันมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงกัน 8 ครั้ง 8 รอบ และก็ล่าสุดปิดทำการนะครับราคาทองคำแท่งรับซื้อมาอยู่ที่ 18,850 บาทนะครับ 18,850 บาท ขายออก 18,950 บาท ทองรูปพรรณนะครับรับซื้อ 18,571 บาท ขายออก 19,350 บาท สรุปทั้งวันแล้วนะครับก็ทองนั้นลดลง 2,400 บาทครับ
ครับ
นะฮะเริ่มต้นลดลง 1,350 แต่พอปิดทำการซื้อขายแล้วลดลง 2,400 บาทจากราคาปิดเมื่อวันศุกร์นะครับ
ครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับวันนี้ร้านทองหลายๆแห่งนั้นก็เตรียมรับมือเอาไว้แล้วนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
เตรียมบัตรคิวนะฮะเตรียมบัตรคิวเอาไว้ให้เพราะว่าคนนั้นแห่มาซื้อทองแท่งกันเยอะมากนะฮะเยอะเกินกว่าทองแท่งที่มีอยู่ฉะนั้นก็จำเป็นจะต้องแจกบัตรคิวกันไป
ครับ
นะครับ นี่
อย่างที่ร้านทองที่เยาวราชเนี่ยนะฮะ วันนี้เนี่ยอย่างร้านทองหัวเส้งเฮงเนี่ยมีคนไปรอคิวประมาณ 400-500 คิว
ครับ
แล้วคนที่ซื้อทองคำแท่งเนี่ยวันนี้เนี่ยไม่ได้ทองกลับไปเลยนะ
ครับ
ต้อง ถือตั๋วไว้ก่อนแล้วก็เขานัดให้ไปรับทองเนี่ยวันที่ 24 เมษายน นะฮะ อันนี้เป็นบรรยากาศภาพวันนี้เนี่ยนะฮะ
นี่ โอ้โห
ครับ
24 เมษายนนะ
ใช่ครับ
ซื้อวันนี้ได้ 24 เมษายนนะฮะก็อาทิตย์หน้า
ครับ
ครับ
นะครับ
แต่ว่าก็มีคำเตือนเหมือนกันว่าราคาทองเนี่ยอาจจะลงมากกว่านี้อีกเพราะว่าสถานการณ์ของตลาดทองในตลาดโลกเนี่ยนะครับยังมีแนวโน้มว่าจะมีการเทขายทองคำออกมาอีกนะครับ
ใช่ครับ
คุณธิพานววัฒนทรัพย์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Future จำกัดนะครับซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับ Gold Future เนี่ย บอกว่าแนวโน้มราคาทองเนี่ยยังมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะลงไปต่ำสุดถึงประมาณ 1,250 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์หรือว่าคิดเป็น 17,500 บาทต่อบาททองคำได้ ดังนั้นกลยุทธ์ช่วงนี้เนี่ยแนะนำให้ชะลอการเข้าซื้อก่อนนะฮะ ชะลอการเข้าซื้อก่อน
นี่นะฮะส่วนตามต่างจังหวัดเองบรรยากาศก็คึกคักไม่แพ้กันนะฮะแต่ว่ามีอยู่ที่หนึ่งที่จังหวัดตรังนะฮะ
ครับ
ที่จังหวัดตรังนะครับก็มีประชาชนออกไปรอซื้อทองที่ร้านทองเนี่ยเยอะเลยนะครับแต่ปรากฏว่าร้านทองในจังหวัดตรัง50ร้านเนี่ยนะฮะ พร้อมใจกันปิดให้บริการ ปิดตั้งแต่ 13 เมษายนเป็นต้นมานะครับแล้วก็ขึ้นป้ายไว้ว่าจะเปิดอีกทีเนี่ยในวันที่ 22 นะครับนี่นะฮะ
ก็คือวันจันทร์
ก็คือวันจันทร์อีกจันทร์หนึ่งเลย
ใช่ครับ
นะฮะคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่าโอ้โหปิดหนีหรือเปล่าเนี่ยปิดหนีคนมาซื้อหรือเปล่าเพราะตอนนี้ทองมันร่วงอยู่นะครับก็สอบถามไปที่เจ้าของร้านทองแห่งหนึ่งนะฮะเจ้าของร้านทองวรสุนทรคุณวรพงษ์เลาหะสลาเนี่ยนะฮะ บอกว่าตอนเดือนธันวาคมของทุกปีเนี่ยนะทางชมรมร้านทองเขาจะทำหนังสือเวียนไปถึงสมาชิกให้มีการประชุมใหญ่แล้วก็พบปะพูดคุยกันแล้วก็ลงมติหาวันหยุดที่เหมาะสมให้ตรงกันแต่ละปีร้านทองก็จะมีวันหยุดช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะเทศกาลตรุษจีนแล้วก็หยุดยาวช่วงเดือนเมษายนซึ่งตรงกับวันสงกรานต์เพื่อให้สมาชิกร้านทองนั้นได้มีโอกาสพักผ่อนพาครอบครัวไปท่องเที่ยวอะไรก็ว่าไปแล้วก็นัดแนะกันว่าเราจะเปิดกันอีกทีวันที่ 22 เมษายนนี่นะฮะฉะนั้นไม่ว่าทองจะขึ้นหรือจะลงก็ต้องเปิดพร้อมกันวันที่ 22 เมษายนเพราะเขาประชุมกันแล้วจะเปิดพร้อมกันนะปิดพร้อมกันนะ นี่นะฮะแต่ว่าวันนี้คนเขาก็เลยอดสงสัยไปว่า นัดกันปิดเพราะว่าทองมันร่วงหรือเปล่าเนี่ย
มันนัดกันปิดแน่นอน
เหมือนนัดกันปิด
ร้านทองประมาณ50ร้านปิดพร้อมกันแบบนี้มันชัดเจนนะฮะว่าก็ถ้าเกิดเปิดเนี่ยก็เจอกระแสของคนที่จะไปซื้อทองเอาไว้นะฮะ
ครับ
ก็เลยนัดกันปิดและไปเปิดอีกทีวันจันทร์เลยนะครับ ก็เกิดขึ้นในบางจังหวัดนะครับ อย่างเช่นตากก็มีนะครับร้านทองที่แม่สอดประมาณ20แห่งก็คล้ายๆกันนะฮะ
ครับ
งดขายนะครับ นี่ฮะ ที่พิษณุโลกเปิดนะฮะโดยเฉพาะร้านทองจงรักถนนนเรศวรอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับมีพ่อค้ามีประชาชนมีนักศึกษาด้วยนะครับมาเลือกซื้อทองรูปพรรณกันคึกคักนะครับเจ้าของร้านทองก็บอกว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังเปิดร้านตามปกติหลังเทศกาลสงกรานต์นะครับมีประชาชนมาเลือกซื้อทองรูปพรรณกันมากมายจนเต็มร้านนะครับเนื่องจากราคาทองรูปพรรณที่ถูกลงหลังจากสงกรานต์ที่ผ่านมาส่วนใหญ่ประชาชนมาซื้อหาทองรูปพรรณตั้งแต่ 1-5 บาทนะครับบางรายก็มาซื้อทองคำแท่งเก็บไว้เก็งกำไรครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่า10 บาทนะครับ ที่บุรีรัมย์นะครับผู้ประกอบร้านทองมังกรทองในเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์คุณประหัตชัยวงศ์วิจิตรสุขก็บอกว่าหลังสมาคมผู้ค้าทองประกาศปรับลดราคาทองลงช่วงเช้าวันนี้มีประชาชนมาซื้อทองรูปพรรณนะครับนำไปสวมใส่จำนวนมากนะครับแล้วก็ยังไม่พบว่ามีผู้มาซื้อทองแท่งไว้เก็งกำไรที่บุรีรัมย์เนี่ยเน้นไปที่ทองรูปพรรณนะครับที่สงขลานะครับก็รายงานมานะครับว่า หลังจากราคาทองลงมาอยู่ที่ 19,000 นะครับการซื้อขายทองจากร้านทองในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ในภาพรวมก็ถือว่าไม่ค่อยจะคึกคักมากเท่าที่ควรนะครับผู้ประกอบการห้างทอง International 4 เขตเทศบาลนครหาดใหญ่บอกนะครับแม้ราคาทองคำจะลดลงมากในตอนนี้แต่การซื้อขายทางร้านเนี่ยยังถือว่าก็ไม่คึกคักมากนักนะครับมีลูกค้าเข้ามาซื้อเพิ่มขึ้นจากเดิม ก็นิดหน่อยนะครับ นี่นะฮะระนองนะครับระนองก็ไม่ค่อยคึกคักเหมือนกัน
ครับ
นี่
นี่นะฮะฉะนั้นคือช่วงนี้ถ้าจะซื้อเนี่ยใจเย็นๆนะฮะคือมองจากนักวิเคราะห์แล้วเขาบอกว่า มันมีสิทธิ์ที่จะลงต่ำกว่านี้อีกนะฮะอย่างสมาคมค้าทองคำเนี่ยมองว่าราคาทองคำยังอยู่ในทิศทางขาลงนะฮะมีแนวรับสำคัญทางจิตวิทยาที่ 1,300 ถึง 1,312 ดอลลาร์สหรัฐจะทำให้ราคานี้จะทำให้ราคาทองคำแท่งในประเทศนะฮะอยู่ที่ประมาณบาทละ 18,200 บาทและถ้าหากว่าราคาทองคำในตลาดโลก หลุดแนวรับที่ 1,300 ดอลลาร์สหรัฐไปได้เนี่ยนะฮะอาจจะทำให้ราคาขายในประเทศต่ำกว่า 18,000 บาทได้นะฮะฉะนั้นคาดการณ์ว่าทิศทางราคาทองคำจะอยู่ในช่วงขาลงไปจนถึงปีหน้า
อืม
นะครับ นี่นะฮะ ฉะนั้นช่วงนี้ไม่ใช่ไปโหมซื้อทีเดียวมันอาจจะลงกว่านี้อีกนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
แต่วันนี้ก็อย่างว่านะฮะสภาพก็ไปซื้อกันมากมายนะครับที่เยาวราชอินเทอร์เน็ตนะฮะตู้ ATM นะครับเขาบอกตู้ ATM ของแบงก์ต่างๆเนี่ยมีคนไปกดเงินซื้อนะฮะกดกำเงินสดไปก็กดได้ตามอัตราที่เขากำหนดนะครับ
ครับ
กดทีละ 20,000 20,000 20,000 นะฮะเขาบอกคนแห่ไปกดเงินจากตู้ ATM เนี่ย พร้อมๆกันจนบางช่วงเนี่ยระบบของ ATM เนี่ยล่มเลยนะฮะ
อืม
เพื่อจะกำเงินสดไปซื้อทองกำเงินสดไปซื้อทองนะฮะสภาพอย่างที่ท่านเห็นนะฮะ
ครับ
เยาวราชไงก็ตามแต่ถึงเวลาทำการเขาก็ต้องทำการ
ใช่
นะฮะ
ใช่ฮะ
รับทุกสถานการณ์นะครับที่นี่เป็นเมืองหลวงของการซื้อขายทองคำจริงๆนะฮะ
ครับ
วันนี้เราติดแท็กเรื่องทองลงนะฮะ นี่แหละครับท่านผู้ชมก็ลองนะฮะมีความเห็นอะไรก็ลองทวิตเข้ามาแล้วก็ส่ง SMS เข้ามานะครับ
ครับ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับตอนนี้เราพักกันสักครู่ครับ
ครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับแอนลีน แอนลีนนมผงมีสารอาหารชนิดใด A แคลเซียม วิตามินดี และฟอสฟอรัส B โฟเลต และไฟเบอร์ พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ ส่ง SMS มาที่ 4240666 รับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอนลีนมูลค่า 500 บาท รายชื่อผู้โชคดีรับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอนลีนมูลค่า 500 บาท